สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนนะคะ ดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคนวันเสาร์ งานเงินสุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มาดูสถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมนะคะ ของคนวันเสาร์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เจ็ดไม้เท้ามาเลยนะคะ ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นนะ และไม้เท้าเยอะแยะมากมายนะคะ งานเยอะงานยุ่งนะคะ งานล้นมือเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะทำอะไรคนวันเสาร์มักจะมีคู่แข่งเข้ามานะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยต้องลุยต้องสู้นะ ต้องขยันต้องอดทนนะคะ ต้องใช้ความพยายามความตั้งใจความมุ่งมั่นนะคะ อ่าเรียกว่าไม่เหนื่อยไม่ได้เงินนะ คนวันเสาร์นะคะ เรียกว่าการเงินเนาะหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ บางคนนี่อาจจะมีโชคลาภลอย บางคนอาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเลขหนึ่งเป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าก็มาด้วยเช่นกัน การงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ งานที่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีการเจริญเติบโตนะคะ อาจจะมีการขยับขยายธุรกิจกิจการขยับขยายสาขาเกิดขึ้นก็ได้ด้วย ช่วงนี้จะทำอะไรคนวันเสาร์นะคะ ก็เรียกว่าดูเครียดๆนะ อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องอึดอัดใจเข้ามา เรื่องราวให้ต้องทุกข์ให้ต้องกังวล หรือช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะต่อสู้กับตัวเองก็ได้นะ บางคนต่อสู้กับความคิดของตัวเองนะคะ มันอาจจะมีความคิดหลายๆอย่างที่มันเข้ามาตีกันทำให้ดูเครียดดูกดดัน อัศวินเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ หรือช่วงนี้อาจจะกำลังคิดในเรื่องของการวางแผนวางแผนในเรื่องของการลงทุนก็ได้ด้วยนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ว้าวุ่นไปหมดเลยทีเดียวนะคะ มันดูอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายไปหมด แต่เรียกว่าในเดือนนี้คนวันเสาร์เด่นในเรื่องของงานนะ เรียกว่าบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้คนวันเสาร์ค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับงาน หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เพราะคนวันเสาร์เนี่ยดูเหมือนค่อนข้างจะเป็นไอดอลกันนะคะ ของใครหลายๆคนเนาะ ก็เลยทำให้ทำอะไรก็ตามแต่มักจะมีคนทำตามนะคะ แล้วคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่บางครั้งค่อนข้างจะทำอะไรที่มุทะลุนะคะ ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวอาจจะไม่ค่อยเหมือนใคร บางครั้งก็ค่อนข้างจะบ้าบิ่นเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นนะคะ อยู่กับสิ่งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งมันอาจจะกดดันนะคะ ตัวคุณเองก็ได้ด้วยนะคะ Temperance นะคะ การเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง อาจจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ก็ได้นะ บางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการ เขาเรียกว่าการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะ การเรียนรู้ในเรื่องของภาษาสิ่งต่างๆ เรียกว่าต้องหาความรู้รอบตัวนะ บางคนต้องมีความรู้รอบตัวนะคะ ต้องหาความรู้รอบตัวนะคะ เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีสิ่งต่างๆนะคะ ต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับเปลี่ยนแนวคิด ปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ จะทำอะไรที่มันอยู่ในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้เนาะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เพราะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองเนาะ สองไม้เท้านะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้ามองนะคะ เรียกว่าสองไม้เท้าเนี่ยบางคนอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างประเทศก็ได้ แต่อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการรอคอยหรือเปล่า ยังไม่ได้มีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ วางแผนให้ดี บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนั่นเองนะคะ หรือในเดือนนี้นะคนวันเสาร์นะคะ ถ้ามี เขาเรียกว่าหุ้นส่วนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่า ข้อตกลงข้อสัญญานะคะ ที่อาจจะมีบางเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน แต่ถ้ามีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้นะ เรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะคะ รวมถึงเพื่อนร่วมงานก็เช่นกัน บางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำได้คนเดียว เราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยคนอื่นด้วยนะคะ บางอย่างเราก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ กับบุคคลรอบข้างกับบุคคลอื่นเนาะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไป แต่ในเดือนนี้ยังไงหมอฟ้าก็มองว่าไม้เท้าเยอะเนาะ เจ็ดไม้เท้า ห้าไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า มีสองไม้เท้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เรียกว่างานยุ่งงานเยอะนะคะ ออเดอร์เยอะนะคะ เรียกว่าใครที่ตั้งเป้าตั้งยอดเอาไว้นะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ เรียกว่าความฝันอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะคะ เรียกว่างานที่คุณได้มันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คุณต้องการเนาะ เรียกว่าที่ที่คุณต้องการมันอาจจะยังไม่ได้ คุณอาจจะได้ในที่ที่คุณยังไม่ได้ต้องการก็ทำไปก่อนนะคะ แล้วค่อยหาแนวคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ เรียกว่าดีกว่าตกงานว่างงานในช่วงนี้นะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ รอเรียกตัวรอสัมภาษณ์นะคะ รอสอบนะคะ ซึ่งช่วงนี้มันมีการแข่งขันเข้ามาค่อนข้างที่จะสูงในเรื่องของงาน ยิ่งถ้าในเรื่องของการค้าการขายนะ ยิ่งเรียกว่าต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้ เกี่ยวข้องกับออนไลน์ การขนส่งนะคะ หรืออาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะ หาความรู้นะคะ สิ่งต่างๆ แอปนั้นแอปนี้หลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างตัวตนนะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะหรืออาจจะต้องไปสร้างฐานลูกค้านะคะเพิ่มเติมด้วยนะคะตำแหน่งลูกค้านะคะเรียกว่าอาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ ไปดูในเรื่องของความต้องการของลูกค้าแบบใกล้ชิดนะคะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหากันบ้างเหมือนที่บอกต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะและทุกๆอย่างถึงจะผ่านไปได้เนาะเรียกว่าใจเข้าใจเราจะเอาแบบที่เราคิดหรือว่าเราอยากทำทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องมองแนวคิดนะคะของเพื่อนนะคะของคนรอบข้างดูบ้างนะคะในสิ่งที่เขาพูดหรือตัวตักเตือนมาหรืองานบางอย่างเนี่ยถ้าเรายังไม่สามารถที่จะทำได้จัดการมันได้ให้วางเอาไว้ก่อนนะไปดูไปดูอย่างอื่นที่มันพอจะเคลียร์หรือว่าจัดการได้ก่อนจะดีกว่านะคะ ส่วนการเงินมีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาอัศวินเหรียญเข้ามาอันนี้เขาเรียกว่ามีเงินก้อนเข้ามามีโชคเข้ามาแต่มีไพ่แฮงแมนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภหรือว่ามีโชคแล้ว มีทุกข์นะคะนั่นก็คืออาจจะมีเงินก้อนเข้ามาแล้วมีในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายที่รออยู่นะคะอาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่จบเคลียร์ยังไม่หมดเคลียร์ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยมันพอหมุนได้เนาะไพ่อิทธิพลของ Temperance ก็ยังพอหมุนได้แต่มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ปื๊ดปาดนะคะไม่ได้ไหลลื่นนะคะมันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะคะก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี รวมถึงหนี้สินภาระเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเคลียร์ได้เป็นบางส่วนแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นให้มองในเรื่องของการมองหารายได้เพิ่มก็แล้วกันนะอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะแต่ให้มองหารายได้เพิ่มที่จะได้มา เรียกว่าปิดลบกลบหนี้สินนั่นเองนะคะ มีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินมีระเบียบวินัยในเรื่องของการชำระหนี้นะคะแล้วหนี้สินมันก็จะได้ไม่บานปลายนั่นเองอะไรที่มันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นก็อาจจะต้องวางไปไว้ก่อนนะ นะคะคนวันเสาร์เพราะคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าบางครั้งตามใจทำอะไรตามใจตัวเองนะแม้แต่ในเรื่องของการเงินนะคะหมดไม่ว่าเดี๋ยวหาใหม่ได้คนวันเสาร์เป็นคนที่เขาเรียกว่าหาเงินนะเพื่อที่จะ มาดูแลจุนเจือครอบครัวคนที่ตัวเองรักนะคะเหมือนหาเงินให้คนอื่นใช้มากกว่านะลำพังตัวคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะคะบวกบวกลบลบให้ดีตัวเลขจากเอกสารนะคะมีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์นะคะหรือการเงินในเดือนนี้อาจจะหมดไปกับหยูกยารักษาโรคก็ได้ด้วยเช่นกันนะเพราะมีไพ่แฮงแมนประกบตัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะด้วยความที่ทำงานหนักไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนั่นเองนะคะ ส่วนความรักตำแหน่งคนรักไพ่แฮงแมนนะคะ เรียกว่าระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะอาจจะมีความ ขัดแย้งกันนะคะ เกิดการถกเถียงกัน เกิดการงอนกัน ไม่เข้าใจกัน ง้องแง้งกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะ บางคนนี่เหนื่อยเหลือเกินนะคะ รักไปทุกข์ไปอึดอัดใจไปนะคะ บางครั้งก็รู้สึกท้อหมดกำลังใจนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ เรียกว่าความรักเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าบางอย่างเนาะก็ต้องใจเขาใจเราด้วยนะคะ จะเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเอาใจตัวเองอย่างเดียวไม่ได้นะ บางอย่างคุณก็อาจจะมีในเรื่องของการกระทำหรือคำพูดที่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกน้อยน้อยใจนะคะ เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าพยายามดูแลนะคะ ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้ประคับประคองความรักเนี่ยต่อไปได้นะคะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณก็ค่อนข้างจะช่างเลือกเหมือนกันนะคะโดยอิทธิพลของถ้วยนะคะสี่ถ้วยเนาะค่อนข้างจะเอาแต่ใจช่างเลือกนะคะ เลือกแล้วเลือกอีกพยายามคัดสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ เขาบอกว่าเลือกมากมักได้แร่อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ แต่มันก็ไม่ผิดนะคะ การที่เราจะเลือกคนดีๆสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็ดูให้ดีก็แล้วกันนะ เพราะพวกไพ่สี่ถ้วยไอ้ที่ชอบก็ไม่มาไอ้ที่มาก็ไม่ได้ชอบนะ และอิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยคนวันเสาร์ถ้าแม้แต่คนที่มีคู่นะคะ ก็มักจะชอบเอาคู่ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวคนรักจะน้อยใจได้นะ คนวันเสาร์มีคนคุยไหมมีคนคุยนะ อิทธิพลของสองไม้เท้าอาจจะเป็นคนไกลนะคะ คุยกับคนในโลกออนไลน์ หรืออาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่คุณยังตัดไม่ขาดนะคะ ยังมีการติดต่อกันอยู่เป็นบางช่วงนะคะ บาง อ่า เรียกว่าบางช่วงบางเวลานะคะ ก็เรียกว่าโสดแบบมีคนคุยคุยก็แล้วกันนะ เออ แต่ถ้าถามว่ามีคนใหม่เข้ามาไหมก็มี แต่ถ้าถามว่าถูกใจหรือเปล่าก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำนะคะ น้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะ ระบบระบบฮอร์โมนภายในร่างกายอาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนบางคนนะคะ ท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ ปวดท้องนะคะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อน ปวดประจำเดือนจุกเสียดแน่นท้องกินทานอาหารนะคะ อันนี้ต้องดูให้ดีด้วย บางคนทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลา ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าโรคกระเพาะที่เคยเป็นอาจจะกลับมาเป็นได้อีกนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับพวกลำไส้ ลำไส้กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ เรียกว่าลำไส้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ คนวันเสาร์นะคะ เหมือนที่บอกน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีเนาะ บางครั้งก็มันก็จะส่งผลในเรื่องของคำว่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นโรคเลือดด้วยนะ บางคนนะคะ ต้องระวังนิดนึง อาจจะมีมีปัญหาในเรื่องของคำว่าโรคเลือด เม็ดเลือดนะคะ เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว อะไรพวกนี้นะคะ ฮอร์โมนภายในร่างกายมันอาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนเนาะ แล้วก็พวกไพ่แฮงแมนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกหลัง ปวดหลังปวดเอวนะคะ คุณผู้หญิงเหมือนที่บอกจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ แล้วคนวันเสาร์เนาะสองดาบ อิทธิพลของสองดาบเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา หรือบางคนอาจจะไปทำเลสิกตามา อันนี้ก็เรียกว่า ไม่ได้ส่งผลบางคนไปลอกตานะคะเป็นต้อกระจกนะคะต้อลมอะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าคนวันเสาร์เนี่ย เป็นคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะ นะคะแล้วด้วยอิทธิพลของเจ็ดไม้เท้าทำแต่งานเนาะเรียกว่ามุ่งหน้าทำแต่งานหาแต่เงินจนบางทีไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองหันมาอีกทีป่วยแล้วหนักแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยคนวันเสาร์ในเดือนนี้ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเตียงผู้ป่วยหรือว่าถังออกซิเจนก็ได้จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์นั่นเองนะคะ ตำแหน่งบ้านคนวันเสาร์อาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมเกิดขึ้นนะคะ คนวันเสาร์ไปดูในเรื่องของที่นอนนะมักจะมีปัญหา <coughs> ขอโทษค่ะมักจะมีปัญหาในเรื่องของที่นอนนอนและอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะคะปวดหลังอะไรพวกนี้นะคะก็ไปดูในเรื่องของตำแหน่งที่นอนด้วยนะคะ โชคลาภถ้าเป็นเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขสี่ นะคะ มีเลขหกนะคะสำหรับคนวันเสาร์เอามาดูซิว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะอ่ะไปแล้วหนึ่งนะ เธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูบ้างนะคะและ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อนั่นเองค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ